กลับไทยวันแรก ท่านอ้น วัชรเศรษฐ์กลับไทยวันแรก เยือนพระบรมมหาราชวังไปวัดพระแก้วกินก๋วยเตี๋ยวเรียบง่าย ท่านอ้น วัชรเศรษฐ์วิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรหัวรัชกาลที่ 10 กลับถึงไทยวันแรกไปกินก๋วยเตี๋ยวตระเวนไหว้พระที่วัดพระแก้วและศาลหลักเมือง หลังจากที่ท่านอ้น วัชรเศรษฐ์วิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรหัวกลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งพบว่าในวันแรกท่านอ้นได้ไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพมหานครตระเวนไหว้พระที่ศาลหลักเมือง และขึ้นรถตุ๊กๆอีกด้วย ล่าสุดวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 วาสนานาโนมนักข่าวชื่อดังรายงานว่าวันแรกของท่านอ้น วัชรเศรษฐ์ได้ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวังศาลหลักเมืองวัดหงส์รัตนารามวัดอรุณราชวรามราชวรมหาวิหารนอกจากนี้ยังมีภาพของท่านอ้นที่ไปกินกัวที่ร้านข้างทางอย่างเรียบง่ายติดดินและนั่งรถตุ๊กๆอีกด้วย การมาถึงประเทศไทยครั้งนี้ของท่านอ้น วัชรเศรษฐ์ได้มีประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ข้าราชการได้ขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก และท่านอ้น วัชรเศรษฐ์ยังบำเพ็ญกุศล ด้วยการไหว้พระทำบุญสร้างความปลื้มปิติให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก